สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำการดูแลเล็บนะคะ การดูแลเล็บยาวนะคะ เล็บยาวแล้วก็ทำยังไงคือจะให้เล็บที่ว่ายาวและแข็งแรงแล้วก็สะอาดนะคะ เป็นผู้หญิงที่ชอบทาเล็บนะคะ ทาเล็บมาก ทาได้ทุกวันนะคะ แต่ว่าการดูแลจะแบบไหนนะคะ ดูวันนี้นะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะอ่าฮะหน้าสดๆนะคะ วันนี้วันนี้สดๆนะคะ วันนี้สดมากเลยนะคะ คือหนึ่งการที่เรารักษาเล็บนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะคะ ทุกคนแค่มะนาว การที่ทาเล็บบ่อยๆนะคะ หลายๆท่านก็อาจว่าอาจจะเล็บเหลืองนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณใช้มะนาวนะคะ ใช้มะนาวหลังจากที่เราล้างเล็บเสร็จนะคะ เราก็ใช้มะนาวเลยนะคะ อ่าแล้วก็ ทุกๆครั้งที่ล้างเล็บเสร็จนะคะ ใช้มะนาว รับรองว่าเล็บคุณจะไม่เหลืองนะคะ นี่นะคะ เล็บที่เพิ่งจะล้าง เสร็จแล้วก็มะนาวลูกหนึ่งนะคะ ตัดครึ่งนะคะ ก็เอาถูๆเข้าไปในเล็บนะคะ รับรองว่าเล็บทั้งแข็งทั้งทนแล้วก็สะอาดจะไม่มีเหลืองนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบทาเล็บนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนนอนนะคะ อยากให้ทุกคนใช้ ครีมที่แบบว่า ทำให้ ผิวผิวนะคะ มันจะได้แบบว่า ช่วยเล็บด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงที่เล็บสวยนะคะ เล็บยาวด้วย เล็บยาวมากนะคะ แต่ว่าทำไมถึงเล็บ ไม่เหลืองนะคะ ทุกท่านนะคะ ใช้มะนาวนะคะ ใช้มะนาว รับรองนะคะ รับรองว่าเห็นผลนะคะ เพราะว่าหนึ่ง มะนาวเนี่ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะ มันจะไปกัดสารของเศษที่ว่าเหลืองๆอะไรสามารถออกได้นะคะ บางท่านตำส้มตำหรือว่าทำลาบในร้านอาหารนะคะ จะมีมะนาวเยอะๆนะคะ ช่วยล้างนะคะ สะอาดมากกว่า อะไรนะคะ ฟองไอ้แฟบนะคะ เป็นคนที่ชอบทาเล็บนะคะ และสีทาเล็บแต่ละสีนะคะ จะเข้มข้นนะคะ จะเข้มมากนะคะ และทำไมเล็บถึงไม่เหลืองนะคะ เพราะว่าเราใช้มะนาว เราใช้มะนาวนะคะ เสริมตรงที่ว่า ทำความสะอาดนะคะ รับรองว่าได้ทั้งเล็บสวย แล้วก็ได้ทั้ง คุณภาพของเล็บจะไม่มีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ เล็บนี้จะไม่มีเหลือง เล็บนี้จะยาวยาวแบบสวยแล้วก็สะอาดนะคะ ใช้มะนาวแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่า ทุกวันเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าเราใช้มะนาวนะคะ ใช้มะนาวแบบว่าล้างเล็บนะคะ เล็บไม่เหลืองนะคะ รับรอง รับรองนะคะ เพราะว่า ใช้ประจำ ตั้งทาเล็บมารู้สึกว่าเกือบยี่สิบปีนะคะ เกือบยี่สิบปี เล็บจะไม่มีเหลือง เพราะจะใช้มะนาวตลอด นี่คืออ่าเป็นวิธีง่ายๆนะคะนะเปลือกมะนาวเนี่ย น้ำมะนาวที่เราใช้เสร็จบางทีมันก็เหลือนิดนึงนะคะ เราก็สามารถถูได้นะคะ รับรองเล็บแข็งด้วย แล้วก็ อะไรที่ที่สวยงามนะคะนี่ก็มีเทคนิคของเราเหมือนกันนะคะที่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมว่าทำไมเล็บถึงยาวและแบบแข็งและแบบไม่หักง่ายนะคะก็มีวิธีง่ายๆนะคะครีมบำรุงมือด้วยแล้วก็มะนาวนะคะมะนาวแน่นอน รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้จะเอาสีไหนดีนะคะยังไม่รู้เลยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบทาเล็บ ไว้เล็บยาวแล้วก็เป็นสีที่เข้มนะคะ แล้วก็บางครั้งหลายๆท่านก็บอกว่าเล็บเหลืองไหมคะไม่เหลืองนะคะเมื่อคืนไปไลฟ์สดอีกอ่าคุณบ้านคุณพี่ของ เคด้านะคะคุณพี่เคด้าถามว่าทำไมเล็บสวยจังทำไมไม่อ่า แนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้วิธีดูแล เล็บนะคะวิธีง่ายๆนะคะล้างเล็บเสร็จ น้ำมะนาวเปลือกมะนาวนะคะที่บ้านนี้ไม่ไม่ค่อยทานมะนาวนะคะแต่ใช้มะนาวไว้ล้างเล็บนะคะเพราะว่าจะล้างทาเล็บบ่อยมากนะคะบางบางทีก็วันเว้นวันนะคะบางทีก็ทุกวันนะคะก็เราก็ขาดมะนาวไม่ได้นี่คือวิธีง่ายๆนะคะของการที่ดูแลเล็บนะคะดูแลอ่า อ่าผิวมือด้วยนะคะจะทำให้แบบว่าอ่ามันกัดแบบอ่าเศษอะไรที่สกปรกออกได้นะคะมะนาวนะคะทุกคนก็พอจะรับรู้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีวิธีง่ายๆแค่มะนาวไม่ต้องใช้อะไรนะคะใช้มะนาวอย่างเดียว อ่าฟองน้ำอย่างไปร้านเสริมสวยนะคะบางท่านเขาก็จะมีมะนาวให้เขาก็รู้วิธีใช้นะคะ รับรองว่าเล็บจะไม่มีเหลืองนะคะและคุณก็สามารถอ่าแล้วเล็บมะนาวนะคะจะไม่มี อ่าตะกุตะกะนะคะมันมันจะเรียบนะคะนี่คือการดูแลรักษาเล็บที่ ใช้งานบ่อยๆก็คือว่าทาสีนั่นเองนะคะก็ฝากเพื่อนๆ เอาคลิปนี้ไปทดลองใช้นะคะท่านใดที่ชอบอไว้เล็บยาวหรือว่าชอบทาเล็บแล้วก็เล็บมีอาการแบบ สีเหลืองนะคะก็ใช้มะนาวนะคะใช้มะนาวนะคะรับรองเห็นผลนะคะเพราะว่า ทำมา นานมากนะคะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือผมนะคะ ก็จะมาบอกอีกเพื่อนๆอีกเช่นกันนะคะ เทคนิคในการที่รักษาผมให้ได้สวยยาวนะคะทุกคนนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะสระผมนะคะให้หวีผมก่อนนะคะหวีผมก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นเสร็จนะคะทุกท่านไม่ต้องไป สระผมตอนที่ผมเปียกนะคะให้หวีผมไม่ต้องนะคะเพราะผมเขาจะร่วง ปล่อยให้ผมแห้งนะคะเพราะผมเนี่ย รักษามาแบบชอบมากนะคะเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยนะคะแต่ว่าอาชอบแบบความสวยงามคือได้ทั้งเล็บมือแล้วก็ได้ทั้งผมนะคะมันก็ทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเราเองนะคะคือเวลาอาบน้ำเสร็จนะคะคือปล่อยผมก็เป่าให้แห้งนะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่ไดผมนะคะจะไม่ไดผมนะคะจะไม่ไดผมเพราะว่าจะปล่อยแบบแห้งธรรมชาตินะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาการที่เราสระผมนะคะ ไม่ต้องไปหวี ปล่อยให้เขาแห้งก่อนจนกระทั่งว่า จนว่าแห้งจริงๆค่อยไปหวีนะคะบางครั้งทำไมผมร่วงผมไรนะคะแต่ที่นี่นะคะผมยาวมากนะคะถามว่าร่วงไหมแทบจะไม่ร่วง แล้วก็ไม่แตกปลายด้วยนะคะยอมรับตัวเองว่าดูแลผมดีมากนะคะจะหมักผมอาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะจะสระผมอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ก่อนช่วงที่ผมยาวนะคะจะบอกให้ทุกคนนะคะ คือหนึ่ง ห้ามเด็ดขาดผมเปียกก่อนนอนนะคะเพราะว่าจะเป็นเชื้อราทุกอย่างต้องให้แห้งให้แห้งสนิทนะคะนี่คือการเทคนิคดูแลผมให้สวยงามนะคะเนี่ยผมไม่เคยไม่มีแตกปลาย แล้วก็ ไม่มี อะไรนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ ผมนี่จะมีน้ำหนักนะคะผมนี่จะมีน้ำหนักมากนะคะคือการการดูแลง่ายๆนะคะคือพยายามปล่อยให้ผมเปียกแล้วช่วงที่ว่าเราหวีผมนะคะคือไม่ต้องไปหวีเยอะ ไม่ต้องไปหวีเยอะนะคะยิ่งเวลาสระไม่ต้องหวีเลยนะคะโอเคร้านเสริมสวยนะคะเขาจะเขาจะหวีให้เราทำให้เราแบบให้สวยนะคะแต่ถ้าเราอยู่บ้านตัวเองนะคะสระเสร็จนะคะอ่าผ้าขนหนูนะคะซับให้แห้งให้สนิทเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องไป ไปทำอะไรให้มากคือขอให้แห้งสนิทนะคะ ให้แห้งสนิทแล้วทุกคนก็สามารถเอาหวีจะเป็นหวีแบบห่างๆหรือถี่ๆก็ได้นะคะ ค่อยๆหวีนะคะ ค่อยๆหวีและคุณจะเห็นว่าผมคุณร่วงน้อยลงท่านใดที่ว่าผมร่วงนะคะเพราะว่าหนึ่งบางท่านก็จะหวีผมบ่อยๆนะคะหวีผมบ่อยๆแล้วก็ผมเปียกก็มีส่วนนะคะทำให้แบบว่าผมร่วงได้นะคะต้องคอยให้ผมแห้งสนิทนะคะค่อยหวีแล้วคุณจะรู้ได้ว่าผมของคุณอะที่ว่ามันมันร่วงหรือว่ามันขาดนะคะมันก็จะ แบบอยู่ตัวนี่คือที่ที่เป็นเป็นผู้หญิงที่ชอบดูแลเรื่องสุขภาพแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยนะคะแต่ว่าชอบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็แม้กระทั่งใบหน้าแล้วก็ทั้งทั้งผิวนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยอะไรที่สวยนะคะ เราก็พยายามสรรหามานะคะเรามีอะไรดีๆแล้วก็อยากบอกเพื่อนๆนะคะว่าเออสิ่งนี้นะคะที่เราทำไปแล้วมันเห็นผลนะคะเราก็อยากบอกเพื่อนๆบอกแนะนำบอกต่อๆกันไปนะคะนี่คือวิธีง่ายๆนะคะ อ่าเวลาสระผมนะคะคือพยายามอย่าไปหวี ดีที่สุดนะคะปล่อยให้ผมแห้งเป่าหรือว่าเอาผ้าขนหนูซับให้แบบ แห้งสนิทเลยนะคะค่อยหวีนะคะและผมจะร่วงน้อยลงนี่คือเทคนิคของเราเองนะคะแต่ว่า แต่ว่าเราเห็นผลนะคะแต่ว่าเราก็อยาก มีอะไรดีๆ แล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่ผมสวยนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เล็บสวยนะคะหน้าตาอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามบำรุงนะคะ ดูแลสุขภาพของเราเองนะคะ วันนี้หน้าสดนะคะ วันนี้หน้าสดมากนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้หญิงที่อยู่บ้านจะแบบเรียบๆนะคะ ก็ฝากบอกทุกคนด้วยนะคะว่าอะไรที่เราได้ เรียนรู้นะคะ ได้ทำด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็จะฝากให้ทุกคนแบบ ดูต่อๆกันไปนะคะ เราจะแบ่งปันนะคะ แบ่งปันวิธีการดูแลเล็บ วิธีการดูแลผมนะคะ ดูแลผิวหน้าหรือหลายๆอย่างนะคะ ใครมีอะไรดีๆก็ แนะนำบอกต่อๆกันไปนะคะ เราก็จะเรียนรู้กับหลายๆท่านเช่นกันนะคะ ก็วันนี้ก็ จะเอาผมแล้วก็เล็บ ที่ พูดตะกี้ให้ทุกคนได้รับฟังแล้วนะคะว่าดูแลเล็บยังไงถึงจะได้เล็บสวยเล็บสะอาดนะคะ และผมก็เช่นกันนะคะ ก็ ฝากทุกๆคนนะคะ เข้ามาดูคลิปแล้วก็ลองไปทำตามนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ผมสวยๆ เล็บสวยๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่บ้านก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทาสีเล็บนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย